สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาฝึกกระบวนท่าศิลา จากเกม Ghost of Tsushima กัน แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มฝึกกันเนี่ย เราจะมาทำความรู้จักกับเทคนิคการใช้ดาบ samurai เบื้องต้น โดยใช้ทักษะของ iaido กันก่อนนะครับ โดยที่เราจะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ ดังนี้นะครับ ส่วนประกอบของดาบและการจับถือ การดึงดาบออกจากฝัก การวาดดาบและการฟัน การเก็บดาบ
อันนี้คือดาบ samurai นะครับ หรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า katana ด้านคมเนี่ยจะอยู่ด้านโค้งของสันดาบ ส่วนอีกด้านจะไม่คมนะครับ ตัวกระบังมือเนี่ยเรียกว่าซือบะ แล้วก็มีด้ามจับนะครับ วิธีการจับถือดาบนะครับ เราจะให้สันด้ามดาบด้านที่มีคมนะ กับตัวนิ้วมือเราเนี่ยอยู่ด้านเดียวกัน แล้วก็แปะลงมาอย่างนี้ แล้วก็กำอย่างนี้นะครับ บางคนก็จะจับชิดกับตัวซือบะนะครับ ในลักษณะนี้ บางคนก็จะจับ3นิ้ว แล้วก็2นิ้วกำหลวมแบบนี้นะครับ ส่วนมือซ้ายก็เช่นเดียวกันก็คือ3นิ้วกำแน่นนะครับ แล้วก็แบบนี้ บางคนก็จะจับกำอย่างนี้เลย ซึ่งลักษณะการจับแบบนี้กับจับแบบนี้จะได้วิธีฟันที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่าง กรณีจับแบบนี้ เราวาดแขนลงมาสุดนะครับ ปลายดาบจะชี้อยู่ประมาณขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดเราจับแบบนี้นะครับ เวลาวาดแขนมาสุด ปลายดาบจะลงต่ำกว่านะครับ ในกรณีที่เราจับแบบนี้ ก็คือกำแน่นทั้งสองข้าง แล้วเราวาดดาบลงมา แต่ดาบลงไม่สุด เราต้องสะบัดข้อมือ แต่ถ้าเกิดเราจับในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วล็อกข้อมือไว้ เวลาเราวาดลงมาดาบจะลงสุด แรงที่ฟันจะเป็นแรงของแขนทั้งท่อนนะครับ การชักดาบเราจะแบ่งครึ่งของตัวเราอย่างนี้นะ วิธีการชักวิธีแรกคือ ชักแล้วก็วาดออกไปด้านข้างนะครับ โดยที่เราจะให้ซือบะเนี่ยตรงอยู่กับกึ่งกลางลำตัวเรา นะครับ แล้วก็มือซ้าย จะจับไว้ที่สันดาบแบบนี้ แล้วกำ นะครับ ส่วนมือขวา เราจะแปะมือไว้แบบนี้ แล้วก็จับไว้อย่างนี้ ขั้นแรกซือบะอยู่กลางตัว ขั้นที่สองเอามือจับ ขั้นที่สาม เอามือแปะ ถ้าเราจะชักวาดออกไปด้านข้างเราก็ พลิก ข้อมือแบบนี้ แล้วดึงดาบออกไปด้านข้าง พลิกดันวาด
จังหวะที่เรา วาดดาบออกไปให้เราก้าวเท้าขวาพร้อมกันไปด้วยนะครับ โดยลักษณะการวาดดาบออกด้านข้าง ใบดาบจะขนานกับพื้น ลักษณะการฟัน จะมีการฟันจากบนลงล่าง ขวาลงล่าง ซ้ายลงล่าง ขวาขึ้นบน ซ้ายขึ้นบน จากซ้ายไปขวา และขวาไปซ้าย
เริ่มจากการฟันจากด้าน บนลงล่างตรงๆนะครับ อยู่ในท่าเตรียมพร้อมแบบนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนมายก ก้าว ฟัน จากบนลงล่างตรงแล้วนะครับเราจะมาลองฟัน จากด้านขวาลงด้านซ้ายจากด้านซ้ายลงด้านขวา เวลาเราจะฟันเฉียงนะครับให้เราก้าวเท้าที่จะฟันอย่างเช่นขวาลงแล้วก็ก้าวไปแล้วก็ฟันจากบนลงล่าง
ส่วนเวลาจะฟันด้านซ้ายก็ก้าวเท้าซ้ายตาม
แล้วเราจะฟันจากด้านขวาล่างขึ้นไปข้างบน ให้เราก้าวเท้าขวาไป เราก็ฟัน กรณีที่เราต้องการอยู่อย่างนี้ แล้ว ขาซ้ายอยู่ข้างหน้าและต้องการฟันจากซ้ายขึ้นข้างบน ให้เราสืบเท้า ตามด้วยก้าวแล้วก็ฟัน ในกรณีที่จะฟันจากขวาไปซ้ายก็ให้ก้าวเท้าขวาไป กรณีที่จะฟันจากซ้ายไปขวาแล้วเท้าซ้ายอยู่ข้างหน้าก็สืบเท้าไปทีหนึ่งก้าวฟัน
เมื่อเรารู้ท่าฟันพื้นฐานของ iaido แล้วนะครับ เราก็จะมาประยุกต์ใช้กับ ท่าในเกม สังเกตว่าการกดโจมตีในเกมเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย ถ้ามันจะสุ่มตามจังหวะการกดนะครับ บางครั้งก็ฟันขึ้นบางครั้งก็ฟันลงบางครั้งก็ฟันซ้ายบางครั้งก็ฟันขวา ส่วนการกดสามเหลี่ยมต่อกันจะแตกต่างกับการกดสี่เหลี่ยมตรงที่ น้ำหนักในการฟันแล้วก็ การฟันครั้งสุดท้ายจะเป็นการทลายกลับ กระบวนท่าแรกนะครับจะฟันขวาลงซ้ายลงแล้วก็ขวาขึ้น
เริ่มจากขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้น ในเกม Ghost of Tsushima เนี่ยเวลาเรากด สี่เหลี่ยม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 ติดต่อกัน3ครั้งถ้ามันจะไม่เหมือนเดิมตลอดนะครับ อย่างเมื่อกี้เป็นขวาลงซ้ายลงแล้วก็ขวาขึ้น
กระบวนท่าต่อมาจะเป็นขวาลงขวาลงแล้วก็ซ้ายไปขวา
ขวาลง ขวาลง ซ้ายไปขวา
ท่าสุดท้ายคือขวาลงซ้ายไปขวาแล้วก็ขวาขึ้น
ขวาลง ซ้ายไปขวา ขวาขึ้น
และเมื่อเรากดสามเหลี่ยมค้างไว้จะเป็นการชาร์จและจ้วงแทง
ในการชาร์จและจ้วงแทง ก็จะบิดมือมาอย่างนี้นะครับ ในจังหวะที่จ้วง จะบิดข้อมือแบบนี้ ในส่วนของการเก็บดาบนั้นนะครับ เมื่อเราฟันเสร็จในท่านี้หรือท่านี้ก็ตามนะจ๊ะ เราก็จะสะบัดเลือดออกไปแยบ ยกขึ้นมา ลูด และเก็บ ตอนที่เราลูดดาบนะครับ เพื่อเก็บ จะอยู่มือด้านซ้ายจะอยู่ในลักษณะนี้ ด้านคมจะอยู่ที่ ระหว่างนิ้วนะ อย่างนี้ แล้วก็สันดาบ ลูด พอปลายดาบเนี่ยเลยหว่างนิ้วปุ๊บ ก็ลด และเก็บ
ก็จบกันแล้วนะครับกับการแกะกระบวนท่าและฝึกกระบวนท่าศิลานะครับ ใน EP หน้าเราจะไป ฝึกกระบวนท่าวาลีกัน และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ให้ฝึกตาม ขอบคุณครับ